สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมายามลอบครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้มาน้อง นี่ครับน้องนี่เขาเอิ้นส้นน้ำพุครับผม ส้นน้ำพุผมมา ใส่รอบไปหาหลังพี่น้องใส่ไปเลย สามมือแล้วมั้งสองสามมือแล้ว เดี๋ยวสิมาเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจังได สิมานบ่ครับนะครับก็มีคนหากิน กินน้ำไห้น้ำหนองน้ำน้ำ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่า ลอบหาหลังเขาสิได้จักโต ปลาสิเข่ารอบบ่ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆ ก็สิมีคนหากินนะครับน้ำน้ำน้ำหนองนะครับ เห็นปะครับพี่น้อง อากาศตอนเช้าๆมาฝากครับ พูน กลางม่องครับกลางม่องส่วนใหญ่ กลางม่องกัน ไป ไปเบิ่ง ลอบกันสิได้บ่ครับ ใส่ไป หาหลังร่องเบิ่ง สิเข้าบ่ หลังจากเรามาใส่เบ็ดนะครับมองนี่ ก็มื้อนี้ เราสิมาลุ้นลอบครับลุ้นลอบ ลุ้นนำกันเลยครับ ไปช้าๆครับผมลม ลมหลาย อืม ครับผม เว้นกำลังขึ้น อื้อหมองนี่ลมแห้ง ใส่ไปนี่หลังหนึ่งพี่น้อง โอ้ ก็จะมีห้อยเปิดเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย หลังมีห้อยเปิดดากคนมาเปิดเบิ่ง <laughs> บ่ถือครับหลังนี่ ครับใส่ไว้ไหมแล้วผมจะปิดไว้แบบจังสีได้กับย่ามผมใส่ปิดไว้สิดี มีคนมาเปิดเบิ่งเฉย <laughs> นี่ครับใส่เป็นขว้างสิเลย อ่ะพี่น้องไป ไปรุ่นหลังอื่นต่อ โอ้ยเห็นบ่ครับมีนกในเรียนดัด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 นะครับ โอ้ย ยากยากครับหมองนี่ นี่ครับพี่น้อง ฝูงฝูงปลาลูกคอกเห็นไหมครับ นี่ครับฝูงลูกคอก นี่ครับแม่มันอยู่รอนี่แหละ ครับฝูงมันดึงดักดึงดักดึงดัก นี่ครับให้เบิ่งฝูงปลาลูกคอก หมูนี่เลยครับเนี่ยเต็มเลย นี่ครับยุบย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 ับ นี่ลูกคอกครับลูกคอก นี่ฟอง ฟองอากาศแม่ เลี้ยงลูกน้ำมุนแหละครับปลาหลายอยู่ครับเนี่ย เขารอบเขาบ่ เออ ไปยากเลยครับพี่น้องโอเค ลม โอ้ยมันไม่ลึก หืม ไม่ลึกไม่ลึก ลึก นี่ครับ คันมีฟองเสียแต่แสดงว่าปลาแล่นผ่านครับ ปลาแล่นผ่านนั่นเทื่อกับไรสวบกินเหยื่อครับ นี่ครับตมลมแห้งครับ ลมแบบ มิดเทื่ออะไร ไรไรกินเหยื่อ นะครับพี่น้อง กับ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆกันกับหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮา จักสิเป็นจังไดนะครับ <laughs> จักสิ ปลาจักสิ ได้จักตัวบ่ ครับพี่น้องมาลุ้นกัน เอ้ย ใส่ไว้นี่ลังนึงพี่น้อง เป็นจังได กันครับ บ่เรียนคว้างนี่บ่เฮ็ดคว้างนี่ครับ เงียบแต่ละพี่น้อง โอ้ ปลายัง <laughs> เข้าปลานี่ผมว่ามันปลากัด ปลามัดปลามัด ว่ามันปลากัดไงพี่น้อง เขา <laughs> เขารอบเสย หมองนี้บ่คือครับหมองนี้ผมสิย้ายย้ายหมองใส่ก่อน นะครับพี่น้อง เนี่ยผมห้อยมาสองหน่วย ปลาสิได้บ่แล้วโอ้ย <laughs> เอา ยังอีกสามหลังครับไปรุ่นต่อครับ ไปครับ รอบบักใหญ่ปลาเขารอบ เป็นปลาหมัด <laughs> ไปทางไหนพี่น้องเดี๋ยวหาหมองไปก่อน โอ้มันขั้นแต่แมงวันนี่แหละครับตอม ตอมแห้งหลายตอมแห้งหลาย แตกยั่วๆ หลังนี้เป็นจังได ต้องค่อยๆลุ่นครับ <laughs> เพราะตอนนั้นเจองูแล้ว พี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งอันนี้ครับ เขียงปลาพี่น้อง เขียงปลา พี่น้องเคยเห็นบ่ครับเขียงปลาเนี่ย นี่เห็นบ่ครับ อันนี้เขาเอิ้นเขียงปลานะครับพี่น้อง นี่ครับเขียงปลาหลายคนก็สิบ่เคยเห็นครับ เห็นบ่ครับดำๆนี่เป็นลูกมันนะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ลูกมัน ลูกมันเนี่ยตัวน้อยๆนะครับนี่ เขาเอิ้นอ่า เขียงปลาครับเนี่ยมันไข่ นี่ครับมันจะมาตีเขียงอย่างนี้ อันนี้ผมบ่แน่ใจว่าลูกปลายังครับเพราะมันตัวน้อยโพด เดี๋ยวบ่เห็นดำๆว่ามันลูกปลาดุกกับลูกปลาคอมั้ง นะครับ อันนี้เขาเอิ้นเขียงปลาครับพี่น้อง ให้เบิ่งก่อนครับ พี่น้องหลายคนอาจสิบ่เคยเห็น อยู่ไกลๆรอบผมนี่แหละครับ รุ่นรอบครับพี่น้อง หลังจากเบิ่งเขียงปลาแล้ว รอบก็ต้องค่อยๆลุยงานงู เที่ยวมีงูหลายแห่งครับ โอ้พี่น้อง พี่น้องเบิ้งครับ พี่น้องเบิ้ง นี่นี่ตัวหนึ่งนะครับ มีทั้งลูกอีกตัวหนึ่งนั่น สองครับผม สองสองสองเห็นไหมครับ สองเลย โอ้ย นี่พี่น้องมาสองเลยครับ เห็นไหมครับ เบิ้งชัดๆครับ หลังนี่สอง ตัวตัวนี้ค่า หัวค่านะครับ สองคนอ นี่ครับผมพี่น้องสวยๆสองโตครับหลังนี้โอ้โห เอามันสิบดถือแล้วเอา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  เอาเก็บเก็บครับ ครับพี่น้องลุยต่อโอ้แมงวันหลายแห้ง แมงวัน จอครับพี่น้อง จอหน้าจอตา ขอวางถุงปลาเป็นก่อนให้พี่น้องสองตัวก็บอกหอย ได้สองหลัง เบื้องหลังนี้ก่อนพี่น้อง หลังนี้คือ ส่งนิ่งเลยพี่น้อง นี่ครับเห็ดควางมันเข้ามานี่ รถ ถือบ่ละ โอ้พี่น้องเอาอีกแล้วครับ โอ้ย อือหือ นี่ครับผม สองคือกันครับหลังนี่ นี่ครับผม นี่หอยน้ำ กระสงกระสงคู่หนึ่ง กระสงคู่หนึ่งแล้วก็หอย หน่วยหนึ่งครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ปลากระสงหรือว่าปลางูเหลือม นี่ครับผม หลังนี่สองคือกัน เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ นี่ครับ ผมใส่ผมสิปิดแบบมิดชิด ปิดแบบมิดชิดนะพี่น้อง เปิด ถ่ายจังหน่อยให้ครับ เห็ดเป็นคลอง ปลามันเข้ามาพี่น้องไปลุยต่อหลังสุดท้าย เดี๋ยวเพิ่มวะ โอ้ ห่อนหลายห่อนหลายพี่น้อง ห่อนหลาย โอ้ยหลังจากหายไปมือนึง การเลยครับมือนี้ นี่ครับผมเห็ดเห็ดคล้อง ขอมากสี่ครับพี่น้อง นี่ครับปลามันก็สิเลียน เลียนมากสี่นะครับ เห็ดเห็ดมันก็จะ ผ่านไปเสียเขาดักไปจังสัน แต่ว่าสิถือบ่ลังนี่ <laughs> ลุ้นกันครับ ถือบ่ละ เบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง เขาเอิ้นว่าแมงวันกับจัวหลายหลาย บักหอยคือเข่าดีแต่ว่าเห็นบักหอยแล้วครับหน่วยหนึง ปลาที่เข่าบ่พี่น้องพี่จึงเงียบ โอ้ พี่น้อง นี่ครับผมนี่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  นี่ครับ ปลาตัวหนึ่งบักหอยหน่วยหนึ่งครับผม โอ้ยนี่นะครับ ใส่รอบนี่เข่าดี นี่ครับผม บ่เมื่อยบ่เมื่อยคือใส่เบ็ดปานใดนะครับแต่ว่าตอนแรกสิเมื่อยอยู่ นี่ครับได้มาอีกแล้วครับ เก็บผมเก็บครับ พี่น้องเฮาใส่คืนไว้ หลายคนสิว่าใส่จังใด นะครับ เห็ดข้องแล้วก็ ใส่ลงไปของปลามันสิ มันสิแล่นมาตามคลองนี่แหละครับผม ตามคลองที่เราเห็ดเห็ดไว้ หลายคนก็ถามว่าใส่ใส่เหยื่อหยังบ่บ่เหยื่อบ่ต้องใส่ครับ นี่ครับเราก็ปกไว้ เหยื่อบ่ต้องใส่เราเฮ็ดคลองให้มันไป นี่ครับผม พี่น้องเบิ่งนำ ครับคลองมันก็สิมาตามคลอง ที่เรากำหนดไว้ เรากำหนดคลองให้มัน ไป มันก็สิออกมา หลายคนก็สิสงสัยว่า ปลามันสิแล่นไปทางใดมันสิฮู้บ่ อันนี้หลักการของผมนะครับ ตามธรรมชาติของปลาก็คือว่า มันสิแล่นออกจากน้ำลึกมาน้ำตื้นมาหากิน อาหารครับผมมาหากินเหยื่อคือคนนะครับ ออกจากน้ำตื้น ไปออกจากน้ำลึกแล่นออกมาจากน้ำลึกก็สิไป น้ำตื้นหากิน อาหารหาอาหาร จะ ดักไว้ครับผม ดักหันไปทางปากไปทางน้ำลึก อันนี้หลักการของผมนะครับแล้วแต่วิธีการไผมันครับผม ส่วนใหญ่ก็สิ หันแล่นมาตามคลองกับบ่พลาดครับ นี่ครับหากินง่ายๆครับผมมื้อนี้ เสือนอนกินอีกแล้วครับไปเบิ่งผลงานกันครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ผลงานเฮา ก็สิบ่ได้เทเบิ่งนะครับมันสิโดดลงน้ำ ได้ห้าโต ได้ห้าโตปลาปลาคอ ปลาคอสาม ปลากระสงปลากระสงอีกสอง กระสงอีกสองสิใส่เป็นภาษากลางนะครับ <laughs> เพราะว่ามันสิ เอิ่นชื่อยากจังหน่อยครับก็ ก็สิได้หูนำกันครับ <laughs> ว่าปลากระสง เป็นปลาเอ่อ ค่อยขาหรือว่าปลา อีจนนะครับก็ เพราะว่าแต่ละพื้นที่สิเอิ้นบ่คือกันครับผมเอิ้น ภาษากลางนี่ก็มันจัง <laughs> จำกันง่ายครับผมปลากระสงสองตัว ปลาคอหรือว่าปลาช่อนเฮานี่แหละสาม สามตัวแล้วก็ได้หมกหอยนำใส่ไปหาหลังครับพี่น้อง ใส่ไปหาหลัง ก็ถือว่าโอเคเลยครับ หาหลังได้หาตัวแต่ว่าอาจสิบ่เข้าคู่หลังมันสิมีบางหลังเข้ามาสองตัวครับผมเข้ามาสองตัวก็ ช่วงนี้ก็ หากิน น้ำน้ำกับฮ้อน น้ำน้ำปลาน้ำหยังนี่ก็บ่ค่อยมีเลยครับแนวกินมิมเมิ่ม <laughs> พี่น้องบอกว่าหามิมให้เบิ่งนะมิมก็บ่มีครับผมเลาะเบิ่งแล้ว ผมบ่เห็นจ้างเลยครับ กุปีก็เห็นอยู่เพราะว่า ตั้งแต่น้ำท่วมเนี่ยมัน เสียเบิดเลยครับมันไปอยู่ โซนอื่นเบิดทั้งอื่นเบิด <laughs> โซนทั้งอื่นเบิดก็ช่วงนี้ก็สิ ค่ายากจังหน่อยตอนนี้ผมกำลังสร้างอุปกรณ์ ดักปลาอีกอย่างนึงขึ้นมาครับผมก็สิบ่ได้มีเวลาเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งถ่ายคลิปครับผมเดี๋ยว ถ้ามีเวลาก็สิจัดให้ครับวันนี้ก็ต้อง ต้องลาไปก่อนครับเดี๋ยวไป ทำภารกิจธุระต่ออีก <laughs> วันนี้มายามรอบให้พี่น้องเบิ่งครับสำหรับมื้อนี้ หากินแบบบ้านๆก็ต้องลาไปก่อนครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปตลอดครับผมสวัสดีครับ